สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Carcamkorea dot com นะฮะจะมีวันนี้จะมารีวิวตัว vicovation opia opia ทู นะฮะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมา unbox ให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะฮะ นี่เป็นตัวกล่องนะเขานะครับ เปิดออกมานะฮะ ก็จะเป็นตัวกล้องนะฮะ ตัวนี้ออกแบบเหมือนตัวมาคัส เหมือนมาคัสสองสามนะฮะ โมเดลเก่า อันนี้เป็นตัวใหม่ opia ทู เป็นตัวท็อปสุดของ vicovation นะฮะ ด้านข้างก็ใส่ memory นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มในการกดด้านข้างอันนี้ก็สามารถซื้อส่วนของ keypad เพิ่มได้ นี่เป็นส่วนของที่เสียบสายไฟนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ ฝาครอบตัวกล้องนะฮะ เพราะตัวกล้องสามารถซื้อส่วนของ ซี พี แอล เสริมได้นะครับ มีสายต่อจุดบุหรี่ให้ครับ สายต่อหัวจุดบุหรี่ครับ แล้วก็ฐานยึดให้มาสองแบบนะฮะ จะเป็นแบบที่เป็น สาม เอ็ม นะครับ อีกแบบหนึ่งก็ชุบหัวดูดบุหรี่ หัวดูดกระจกนะฮะ สองอย่าง แมนนวลนะครับ นี่ warranty card นะครับ ตัวกล้องประกันหนึ่งปีนะฮะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นส่วนของแมนนวลนะฮะ โอเค อืม ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจตัว opia ทู สามารถสั่งซื้อได้ที่ Carcamkorea dot com นะฮะ แล้วก็ถ้ามาติดตั้งที่ร้านเราสามารถเดินสายเก็บสายต่อเข้าจุดบุหรี่ให้ฟรีนะครับผม ขอบคุณครับ ถ้าใครสนใจตัว opia ทู สามารถสั่งซื้อได้ที่ Carcamkorea dot com นะฮะ แล้วก็ถ้ามาติดตั้งที่ร้านเราสามารถเดินสายเก็บสายต่อเข้าจุดบุหรี่ให้ฟรีนะครับผม ขอบคุณครับ